อยู่นะอยู่นะ
จ่อเยอะจ่อเยอะ
บีมบีมแจกเบสหน่อยบีมแจกเบสคนนี้ตี้บีมบอกแล้วบอกแล้วบอกแล้ว
safety ไว้หน้าวับช่องหนึ่งนะ ระวังมันหนีกูมา
นี่ถ้าพื้นน้ำกดบอกด้วยนะทำปิดเอฟเฟกต์เลยนะ
ปล่อยไม่ได้
ที่ไม่ได้เออ
เอาใบเลยกดใบเลยก่อนนะ
เธอที่เคยทำให้ฉันยิ้มได้ ดันเป็นคนเดียวกับที่ทำฉันร้องไห้ คำสัญญาที่เราให้กันไว้เธอคงจะลืมไปหมดแล้ว ใช่ไหมการกระทำของเธอมันฟ้องฉันว่าเธอนั้นเปลี่ยนไปแรกๆก็พร้อมจะรับมืออยู่แต่ดูแล้วมันคงไม่ไหวหัวใจมันทนไม่ไหวและเมื่อไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดจริงๆใช่ไหม ต้องยอมรับความจริงว่าคนเขาเลือกจะไปและจะไม่โกรธเธอเลยเพราะไม่มีสิทธิ์อะไรยังคงจะยิ้มอยู่กับแชทวันเก่าความรักกับความผูกพันในสองคนแทนคำว่าเราจะอย่างไรก็ตามความรักที่ฉันมีมันถึงเวลาที่เราต้องจบกันไปสักทีฉันหลงทางในความรักเชื่อมันว่ามีค่าทุ่มเทกันไปทุกอย่างก็ยังไม่ไหวต้องมีน้ำตา ไปเถิดนะคนดี ไม่ต้องกังวลสิ่งใด ไม่มีใครทำร้ายใคร จะเอาอะไรที่ไหนไปโกรธและเกลียดเธอเจอกันที่ไหนก็ทักทายเป็นพิธีแต่ถ้าเธอมาด้วยกันก็สวนกันไปประมาณเนี้ยเธอรู้ดีสไตล์ฉันมันมักจะกวนแบบมิสเตอร์บีนถ้าพลาดได้เจอกันเดี๋ยวจะพลาดไปโดนตีน
ไปโบไปโบไป
กลัวมันกันละวะไม่อยากปะทะหรอกคาลมถ้าใครจะด่าว่าฉันบ้าแต่ขอถือว่าเป็นคำชมมนุษย์มันนามันช่างเข้าใจกันยากเย็นแต่ถ้าคุณได้ใกล้ชิดผมคุณจะเข้าใจที่ผมเป็นเห็นความรู้สึกเป็นเรื่องสนุกไม่ยอมไม่ยอมให้เขาเป็นทุกข์หรือเธอสนุกกันละเลยมันคืออะไรกันแน่หรือเบอร์โทรแม่ที่อยู่ข้างในมือพฤติกรรมเธอเริ่มประหลาดและอินเทอร์เน็ตที่ก็มีไม่ขาดชีวิตเดิมๆมันก็ลำบากแต่กลับโดนเธอมาปั่นประสาทอีกมันเสียการทรงตัวชาไปทั้งหมดตั้งแต่ขาไปยันหัวมาถึงแล้ววันเวลาที่ฉันกลัวกลัวจะจากไปแล้วมันจะเป็นยังไงต่อไป เธอที่เคยทำให้ฉันยิ้มได้ แต่เป็นคนเดียวกับที่ทำฉันร้องไห้
ตายตาย
คำสัญญาที่เราให้กันไว้เธอคงจะลืมไป
กล่องเอเคกล่องเอเคกล่องเอเค
ไปเถิดนะคน
โบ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 
ไม่ต้องกังวลสิ่งใด ไม่มีใครทำร้ายใคร จะเอาอะไรที่ไหนไปโกรธและเกลียดเธอเจอกันที่ไหนก็ทักทายเป็นพิธีแต่ถ้าเธอมาด้วยกันก็สวนกันไปประมาณเนี้ยเธอรู้ดีสไตล์ฉันมันมักจะกวนแบบมิสเตอร์บีนถ้าพลาดได้เจอกันเดี๋ยวจะพลาดไปโดนตีน
ดูเอสพีด้วย